ของเล่นชิ้นใหม่ครับ เป็นของเล่นที่ที่ผมชอบ Hyundai STARIA ครับ Profender FITZ นะครับ อันนี้เป็นชุดแรกของทางร้าน ข้างนอกนี่เหมือนโรโบคอปไหมเหมือนไหม
ใช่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 
มันตึงตัง มันไม่นุ่มนวล แล้วก็มันเด้ง ลูกเขานั่งแล้วเขาจะอ้วก แล้วก็เวียนหัว มีเทคนิคนิดหน่อย เป็นความลับทางราชการสีมันจะแบบ มันจะขับเร็วไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันจะมีความไม่มั่นใจเพิ่มขึ้นมา แต่อันนี้แบบเออโอเคเลยซื้อไหม
อันนี้คือขอคำอนุมัติหรือว่าไง
สวัสดีครับ วันนี้ครับมี ของเล่นชิ้นใหม่ครับ เป็นของเล่นที่ที่ผมชอบส่วนตัวครับ เป็นรถครอบครัวสมัยใหม่ หน้าตาล้ำสมัย วันนี้ได้ติดตั้งเป็นคันแรกของร้าน TYREWORKS นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าเป็นรถอะไร นี่เลย Hyundai STARIA ครับ วันนี้เปลี่ยนชุดโช้คเป็น Profender FITZ นะครับ อันนี้เป็นชุดแรกของทางร้าน ก็ตอนนี้กำลังดูคู่มือและวิธีติดตั้งให้ตรงสเปคกับโรงงานกำหนดนะครับ และเดี๋ยวเรามาลอง feeling กันว่า feeling จะเป็นยังไง โดยที่ลองก่อนหน้านี้รถเดิมๆ ถือว่าถ้าเทียบกับ เอช วัน รุ่นเก่าสามารถทำได้ดีกว่า แต่ก็ยังไม่รู้สึกว่าดีจนถูกใจนักครับ ก็เลยหาโช้คชุด strut มาเพิ่มเข้าไป อันนี้เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลอง test กันนะครับ ลองดู รวมๆก่อนครับว่าสเปครถเป็นยังไงบ้างโหดูภายในเด็โคตรล้ำอะ ข้างนอกนี่เหมือนโรโบคอปไหมเหมือนไหม
ใช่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 
ต้องบอกก่อนคันนี้ up up step ภายในมาเปลี่ยนเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนเบาะใหม่ครับ ตอนจริงๆมันจะมีเบาะตรงนี้
อ่า
แล้วก็มีเบาะตอนตอนตอนกลางอีกแล้วก็ตอนหลัง อันนี้เขาเอาเบาะ สองตอนนี้ออกไปแล้วใส่ใส่เบาะคู่นี้
แล้วนี้
ให้นั่งสบายขึ้น
อย่างนี้น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นไหม
เท่าที่ดูไม่เท่าไหร่ครับ เพราะตอนมาน้ำหนักรถก็ปกติ คิดว่า Profender ชุดเดียวเอาจบอยู่แล้วไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร เปลี่ยนทุกอย่างใช้ระบบสัมพันธ์หมดเลย
อืม
ว่า น่าสนใจเลยทีเดียว อย่าง Staria มีอุปกรณ์เพิ่มมาเป็นเหล็กกันโคลงครับ sway bar ทำให้พวงมาลัยกระชับขึ้น อตอนเปลี่ยนมาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้ พวงมาลัยอาจจะเบาครับ เลยเปลี่ยนตัวนี้เพื่อเพื่อให้ความกระชับเพิ่มขึ้นประมาณนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวเราไปลองกันทีเดียวตอนติดตั้งเสร็จสปริงใหญ่มาก สปริงใหญ่แล้วก็สั้น
ใครที่นึกภาพไม่ออก Hyundai STARIA ก็คือ ถ้าแบบหน้าตามันจะเหมือนไอ้เนี่ยหน้าตารถมันเหมือนโรบอคอปอะ
อืม
เออก็คือหน้าแบบ
หุ่นยนต์หุ่นยนต์นะ
เออมันหุ่นยนต์มันล้ำมันล้ำก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปลองกัน driver คนเดิมครับ เฮียเชนของเราเองนะครับ
คันนี้ เจ้าของเขาบอกว่าเขาออกมาป้ายแดงแล้วเขาไม่ชอบแต่ก่อนเขาขับ Alphard อยู่ แล้วคันนี้เขาเปลี่ยนมาใช้ตัว Staria นี่แหละ แล้วเขาบอกว่ามันตึงตัง มันไม่นุ่มนวลแล้วก็มันเด้งลูกเขานั่งแล้วเขาจะอ้วกแล้วก็เวียนหัว ผมก็เลยว่าให้รอให้รอโช้คของ Profender ไหมกำลังผลิตเสร็จพอดี ซึ่งจริงๆมันผลิตเสร็จนานแล้วแต่มันแก้อยู่ประมาณ สามสี่ รอบจนตอนนี้ได้สเปคที่สมบูรณ์แบบที่สุดละเขาก็เลยพร้อมที่ออกจัดจำหน่าย จริงๆ Staria เดิมๆเนี่ยขับดีนะถ้าผมเคยขับรถเดิมๆอยู่ขับดีแต่ว่านั่งไม่ดีนั่งแล้วมันกระเด้ง คือมันยังมีความเป็น feel ของรถตู้ นึกถึงรถตู้อนุสาวรีย์อ่ะ
อ่า
มันยังมีความเป็นอย่างนั้นอยู่มันไม่เหมือนเอาผ่านเอาผ่านมันนุ่มเวลานั่งมันแบบอ่ะถึงมันจะนิ่มแต่แบบ มันก็ยังรู้สึกว่ามันนั่งสบายแต่อันนี้คือนั่งแล้วมันบางทีทำอะไรอยู่เงี้ยนั่งนั่งดูโทรศัพท์อยู่อ้วกได้อะแต่อันนี้คือ ทำให้ช่วงล่างมัน soft ลงให้ใกล้เคียงไปทางเอาผาดให้เป็นออกไปทางเก๋งเขาเรียกว่าออกไปทางสบาย อันนี้เราก็ปรับเซตตามค่าที่โรงงานกำหนดทุกอย่างเลยนะครับความสูงตอนนี้ก็คือลดจาก standard ลงมาประมาณหนึ่งนิ้ว ซึ่งไม่มีผล ใครที่จะบอกว่าโหลดลงมาหนึ่งนิ้วแล้วจะแข็งกลัวแข็งไม่เกี่ยวครับการโหลดลงมาหนึ่งนิ้วมันช่วยเรื่องของ หลักพลศาสตร์ทำให้ลมมันช้อนท้องน้อยลงมันทำให้รถเวลาวิ่งความเร็วสูงๆบนทางด่วนหรือ บนบูรพาวิถีอย่างเงี้ยมันทำให้ รถทรงตัวได้ดีและก็ไม่เหวี่ยง ไม่โคลง คือตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่ารถมันพวงมาลัยมันก็นวล พวงมาลัยมีน้ำหนัก คือไม่ได้รู้สึกว่าเบาหยองอะ แล้วก็ตอนนี้นั่งกันอยู่ห้าคน ก็ถือว่านั่งเยอะ ซึ่งจริงๆถ้ารถรถรถแบบนี้ถ้านั่งเยอะพวงมาลัยมันจะเริ่มเริ่มเบาๆแล้วเพราะว่าน้ำหนักมันเหวี่ยงไปทางไปทางท้าย อ่าแต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าเฮ้ยพวงมาลัยน้ำหนักตึงมือดีมากเลยอะ คือเหมือนเหมือนขับรถยุโรปอะ feel ตอนนี้เหมือน รถตู้คาราเวลอะ
อ่า
เออรถตู้คาราเวลประมาณนี้เลย
อืมก็คือเราใส่กันโคลงเพิ่มไปด้วยใช่ไหม
ใช่เขาเรียก sway bar เป็นลูกหมากกันโคลงเพิ่มเติมเข้าไปจริงๆเปลี่ยนโช้คอะแต่พวงมาลัย ถ้าเราไม่เปลี่ยนไอ้ลูกหมากกันโคลงเนี่ยรู้สึกพวงมาลัยมันจะวิววิวนิดๆแต่อันเนี้ยเออรู้สึกตึง ตึงตึงขึ้นนิดๆ
ตอนนี้แถวสองรู้สึกว่าก็ มันเป็นถนนเรียบเนาะก็ยังรู้สึกว่าเนี่ย ดูตัวผม อันนี้คอสะพานอ่อนๆอ่อนๆนะครับอ่อนๆ
Staria ผมขออนุญาตไปลองที่เส้นกัลปพฤกษ์แล้วกันเนาะมันจะมีช่วงชูดความเร็วร้อยกว่า STARIA อัตราเร่งดีครับ ดีอยู่แล้ว สามารถทำความเร็วได้ เหมือนเดิมครับ เบรกกระชับ ไม่รู้สึกว่า
นายวบ
ใช่หน้ายวบหรือโยก เวลาเราเวลาเราใช้ความเร็วเงี้ย เราสามารถแบบจี้คันหน้าได้เลย รู้สึกเบรกดีขึ้น
เท่ากับว่าเวลาเบรกดีขึ้นก็ทำให้เรามั่นใจในการขับขี่หรือการเบรก
ต้อง ต้อง
ได้ได้มากขึ้น
เมื่อกี้ก็มีลูกค้าถามนะก่อนก่อนที่จะรีวิว เขาบอกว่าเขาอยากเปลี่ยนเบรกด้วย เขาบอกว่าเขาใช้แล้วรู้สึกเบรกเบรกไม่ค่อยอยู่ เนี่ยที่ผมใช้ผมว่ามันโอเคเลยแหละจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับ
ถนนกระประพฤกษ์ก็จะมีแบบ ก็เป็นรอยต่อสะพาน
โดดโดดหน่อยโดดโดด
อ่าหลนต่อรอยต่อสะพานอะไรอย่างเงี้ยครับอารมณ์เหมือนเราขึ้นแบบบูรพาวิถีที่มีรอยต่อถนนก็ตอนนี้แถวสองก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกรอยถึงรอยต่อถนนอะไรมากมายนะครับ ก็ยังได้อยู่ นะฮะ
นุ่มนวลผมว่านุ่มนวล
ลูกค้าที่เข้ามาติดตั้งนะครับเราก็ โดยปกติแล้วถ้ามีการติดตั้งโช้คหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีบริการตั้งศูนย์ให้ไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ทางร้านของ TYREWORKS ก็เครื่องตั้งศูนย์เราอัปเดตโปรแกรมนะครับโปรแกรมตั้งศูนย์นะครับสำหรับ STARIA มาเรียบร้อยแล้ว นะครับลูกค้าที่ไม่ได้ใส่โช้คหรือจะมาใส่โช้คกับเราเราก็ยินดีดูแลสำหรับรุ่นนี้นะครับเอ่อ
โปรแกรมตรงรุ่นคืออะไรมีลูกค้าในเพจถามมาเหมือนกัน
อ่าโปรแกรมตรงรุ่นก็คือนะครับ โดยปกติแล้วนะครับโรงงานทุกๆโรงงานนะครับก็จะมีสเปคมาตรฐาน กับรถรุ่นรุ่นนั้นมาให้นะครับเราจะไม่ได้ จินตนาการไปเองว่ามุม toe ควรจะเป็นเท่าไหร่หรือมุม camber เท่าไหร่มุมองศาล้อนู่นนี่นั่นเท่าไหร่
คือเขามี guideline ให้
เราจะมีเขาจะมี guideline ให้นะครับแล้วก็เราทำ
อ่าฮะ
guideline ดูนะครับก็ ตั้งศูนย์เสร็จเราก็ไปลองวิ่งว่ามันโอเคไหมถ้ามันยังไม่โอเคมีอาการไหลซ้ายไหลขวาเราก็จะมีอีกว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็นั่งประมวลผลนะครับโดย
แล้วก็มาแต่งพวงมาลัยเพิ่ม
ใช่ โดยการอ้างอิงจากรถเครื่องก่อนนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าที่เป็นรถ พวกรถเก๋งรถ High Performance ก็จะอีกแบบหนึ่งก็ลองเข้ามาลองใช้บริการดูนะครับ ถ้าอยากจะซิ่งอยากจะไปวิ่งแบบไหนอย่างเช่นรถ drag จะไปวิ่ง circuit อะไรพวกนี้ก็ได้หมดแต่ว่าถ้าเป็นรถบ้านใช้งานก็อ้างอิงจากเครื่องไป ก็ค่อนข้างจะแม่นยำนะเครื่องเราเป็นเครื่องรุ่นใหม่ละ
ถ้าสมมุติว่าไม่เคยขับเดิมๆอ่ะ แล้วมาขับคันเนี้ย พูดเป็นรถที่ช่วงล่างดีมากเลยนะ
ว้าว
คือ character จากเปลี่ยนจาก standard มาเป็นอันเนี้ยคือต่างกันแบบเยอะมากอะความตึงตังเนี่ยหายไปเลย กลายเป็นนิ่มนวลแบบ นิ่มนวลเกินอะไม่คิดว่ารถทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้มันจะขับได้นิ่มขนาดนี้ โยกเยอะเปลี่ยนเลนก็แบบ
ก็
ก็มันมั่นใจอ่ะเออเนี่ยมั่นใจเวลาโยก
ดีขึ้นเนาะ
ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นรถสูงอ่ะ คือรถตู้ปกติถ้าแบบเราจะขับความเร็วสูงเนี่ยเวลาเราโยกเราจะรู้สึกว่าแบบเรา ต้องมี limit อ่ะเออบางบางจังหวะมันมันมันไม่มั่นใจแต่อันนี้รู้สึกว่า
อ๋อนี่
ขี่แล้วรู้สึกแบบ
นี่ความเร็วร้อยยี่สิบเนาะ
เออเหมือนรถเก๋งอะ <laughs> ขี่เหมือนรถเก๋ง เบรกก็ดีนะเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าเบรกเบรกแย่เลย ก็จบแล้วครับ
คันนี้
จบแล้ว มีเทคนิคนิดหน่อย เป็นความลับทางราชการ
ไม่สามารถบอกใครได้ใช่ไหมพี่
บอกได้ครับ แต่ว่าก็ติดตั้งยากอยู่ครับ อันนี้ทำกันมาตั้งแต่เที่ยง ตอนนี้กี่โมงละห้าโมง
อันนี้สี่โมงครึ่งแล้วครับจะห้าโมงแล้วพี่
สี่โมงครึ่ง ก็ใช้เวลาอยู่ครับ
ครับผม
อยากหาจุดให้ดีที่สุด แล้วเราก็ให้ดูแล้วเราก็เจอแล้วนะ
อ่ะอันนี้ครับเรามาดูโปรแกรมตั้งศูนย์นะครับ
ที่มีลูกค้าในเพจถามมาว่า โปรแกรมตรงรุ่นคืออะไร อันนี้ก็คือโปรแกรมตั้งศูนย์ของ STARIA ตามสเปคเลย เราก็จะมี guideline guideline ต่างๆ มุม toe มุม camber ที่ที่เหมาะสมที่สุด ก็น่าจะตอบโจทย์คน คนรักโรบอคอป นุ่มดี
ยอดใช่ไหมพี่
นุ่มดีครับ ได้ feel ได้ feel รถตู้ ผสมกับ Alphard ความนุ่มเหมือน Alphard Vellfire แต่ feel การขับก็เหมือนรถตู้ อืมก็มียังมีความเขาเรียกว่าความแน่นๆ ความตึงตังอยู่นิดๆแต่แบบ soft ลงเยอะ soft ลงเยอะ
หนึบ หนึบไหมพี่
หนึบหนึบ
หนึบนะครับ
ใช่แล้วแล้วเราไปลองทีเราไปลองหลายคนไงเราไม่ได้ไปลองแบบ คนสองคนเรานั่งเต็มรถเลย
เมื่อกี้ ที่เราขึ้นไปลองกันนี้เรากันไปกันประมาณ ห้าหก คนเลยนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้นะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับโช้ค Profender ตรงรุ่น Hyundai STARIA นะครับ
ลุยครับ
เราแก้ปัญหาการยันของโช้คได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ เรียบร้อย
ตอนนั้นมันเป็นที่อะไรอ่ะ
มันบอกไม่ได้
ไอ้ที่ไปสูตร
บอกไม่ได้
<laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้จบปัญหาไหม
คันนี้เจ้าของเขาบอกว่าเขาขับไปตีกอล์ฟแล้วเขารู้สึกว่าเวียนหัว
อ๋อ
ผมก็เลยว่ามันมีโช้คตัวหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์ แก้การตึงตังได้
เราใส่โช้คกันกี่นาทีครับพี่
น่าจะประมาณ รวมรวมเอาประกอบขึ้นไปนะ ชั่วโมงได้
อืม
ประมาณนี้ไม่เกินนี้ ถ้าไม่ติดอะไรคันแรกก็อาจจะแบบนี่หน่อยแต่ว่าคันคันต่อๆไปก็จะเร็วขึ้น
คันที่สามคันที่สี่นี่เอาห้านาทีปะ
เอาแค่เจ็ดนาทีพอ
ไอ้
เอาเบอร์สิบเก้า
กำลังติดตั้งอะไรนะพี่เบิร์ต
กันโคลงครับ
มันต่างจากตัวเดิมยังไงอะพี่
ไอตัวนี้มัน ทำให้เอ่อตัวเนี้ยมันจะเป็น strut ใช่ไหมโช้คมันเป็นโช้ค strut มันสามารถยืดได้ กันโคลงมันยืดได้แล้วก็
อ่า
ทำให้ยาวได้สั้นได้เพราะว่าเวลาเรายกสูงเนี่ย กันโคลงมันต้องยืดตาม
อืมขอยืดแล้วก็คลิกตามโช้คที่เราตั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ขออนุญาตเจ้าของรถไป test ครับ อันนี้เรานั่งกันกี่คนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกคนครับผมคนที่หก
หกคน หก หกคนรวมน้ำหนักประมาณกี่โลครับ
แถวสาม แถวสี่ ผมเจ็ดสิบห้าครับ
บวกไป
คุณหนึ่ง
ใกล้จะร้อยแล้วครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่าผมร้อยหนึ่ง
สองร้อยเจ็ด
อ่า
แปดสิบห้าครับ
สิบห้า
อ่าผมแปดสิบอ่ะ
ใคร
สี่สิบสาม
ก็เกือบ
ก็เกือบสี่ร้อยโลอ่ะง่ายๆสี่ร้อยโลเพิ่มมาจากน้ำหนัก standard สี่ร้อยโล เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งกันว่า เหมือนเรากำลังวิ่งไปต่างจังหวัดว่ารถคันนี้ใช้งานเป็นไง
สรุปเราใช้เวลาติดตั้งประมาณเท่าไหร่นะพี่
อ่าคันแรก ติดไปสี่ชั่วโมงเกือบห้าชั่วโมง
มันเป็นเพราะอะไรครับจัง
หาทรงอยู่หาทรงอยู่หา
หาตรงหาตรงครับ
หา
เพราะว่าเรา
หาจุดที่ดีที่สุด
เออ
เราติดเสร็จแล้วเราก็ไป test แล้วเราก็เจอข้อบกพร่องเรากลับมาแก้ใหม่แล้วกลับไป test ใหม่ แล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็ test ใหม่วนอยู่อย่างนี้ประมาณสามรอบได้ จนตอนนี้เราเรารู้แล้วว่าหลักการในการติดตั้งที่ถูกต้องแล้วก็ การปรับเซตที่เรียกว่าเป็นจุดที่ขับสบายสุดก็จะเป็นประมาณนี้อย่างคันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็น ติดตั้งแค่ประมาณสี่สิบห้านาทีเท่านั้นก็ถือว่าเร็ว
เร็วจากคันนี้แล้วประมาณ
เร็วกว่าเยอะมากเพราะพอเรารู้จุดว่ารื้อยังไงถอดยังไงประกอบยังไงเงี้ยช่วยๆกันแป๊บเดียวมันมันเสร็จไวครับแล้วก็เหลือไปตั้งศูนย์อีกสี่สิบห้านาทีก็ยังไม่รวมตั้งศูนย์แต่ตั้งศูนย์ก็อีกสักครึ่งชั่วโมง
สิบเท่า
ก็รวมเสร็จก็ประมาณชั่วโมงนิดๆอ่าสำหรับใครที่กลัวว่าจะนานก็โทรนัดก่อนล่วงหน้าได้ครับ
ก็ตีไปชั่วโมงครึ่ง
ล็อกคิวแป๊บเดียวติดตั้งชั่วโมงครึ่งได้รับรถคันใหม่ขี่นวลๆเลยคือความเร็วต่ำๆนี้
ดีมากเลยนะ
ดีนะรู้สึกนิ่มๆเลยอ่ะ คือถ้าไฮเวย์ก็คือขับแบบ เรียกว่าปลิวเนาะอัตราเร่งก็ดีช่วงล่างก็นุ่ม
ใช่ มันแรงนะ
อืม
ข้างหลังแถวสามแถวแถวอันนี้เรียกแถวแถวสุดท้ายนั่งดีเลย ใช้คำว่าดีนะเนี่ย นี่คือรถตู้ขนาดใหญ่
สิบเอ็ดที่นั่ง
สิบเอ็ดที่นั่ง นั่งสบายเลยข้างหลัง คือรถตู้หรือรถสิบเอ็ดที่นั่งเนี่ยข้างข้างหลังก็จะดีดดีด เอช วัน ข้างหลังก็จะออกดีดดีดอารมณ์เหมือนนั่งรถ
อนุสาวรีย์อ่ะ
อนุสาวรีย์ใช่
นั่งเบียดเบียด
อันนี้ก็ไม่มีอาการนั้นละไม่มีอาการนั่นละแต่ถามว่าความสบายจะให้นั่งเหมือนตอนกลางรถหรือแถวที่สองคงสู้แถวนู้นไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะครับเรื่องรถปกติอยู่แล้ว นะครับ ก็ถือแต่ถือว่านั่งได้สบายครับ
พี่หนึ่งรับไปแล้ว
อันนี้รอยต่อถนนคอสะพาน
หลับง่วง
นะ
ง่วงเลย นิ่มเกิน
ก็ยังยังเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ก็ตาม character ของโช้คของ Profender เขานุ่มนวลนะฮะนุ่มนวล
ถือว่าเราจบปัญหาของคันแรกไปได้แล้ว
ใช่
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อันนี้คือ complete สุด
complete
ต่อไปอะไรก็ง่ายแล้วครับก็คือตอนนี้เราเรา เราเซตกันแบบนั่งเต็มคันแล้วพอพอขับขับให้มันสบายแล้วก็ก็ขับได้ปกติตอนแรกนึกว่าปรับเบอร์เบอร์กลาง เรานั่งหลายๆคนมันจะย้วยนี่ไม่รู้สึกเลยเบรกก็ดีกระชับด้วยไม่รู้สึกว่ารถมันพังงาพังงาบอ่ะปกติถ้าเรานั่งหลายๆคนถ้าโช้คเป็น standard มันจะพังงาพังงาบนิดๆใครที่ใช้รถประเภทนี้อยู่ทุกๆวันจะรู้ว่าแบบ ปกติมันจะแบบ มันจะขับเร็วไม่ค่อยได้เพราะว่ามันจะมีความไม่มั่นใจเพิ่มขึ้นมาแต่อันนี้แบบเออโอเคเลยเรามาสัมภาษณ์สุภาพสตรีกันบ้างไหม ตอนนี้มีสุภาพ ซื้อไหม
ๆอันนี้คือขอคำอนุมัติหรือว่าไง
ซื้ออะไร
ชอบไหม
ได้อยู่
จบ
แหมโอเคนะโอเคนะ นี่คือการป้ายยาอย่างหนึ่งนะ
ถนนกาลปพฤกษ์ไม่ได้เป็นถนนที่เรียบนะมันจะมีฝาท่อมี รอยต่อถนนมีซ่อมถนนมีถนนยุบมีถนนปูด มีคอสะพานที่ รถถ้าช่วงล่างไม่ดีนี่ก็ลูดกันเร็วๆยังไงก็มีหัวที่หัวตำ
ได้นะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้
อืม
อันนี้ก็พอแล้ว
เอาไหม
เอาเอา
แต่ถ้าเป็น เอช วัน มัน การโยกแบบนี้มัน มันมันไม่ได้ feel นี้อะความรู้สึก อันนี้แม่งขี่เหมือนรถเก๋งเลยอะ คือมันมุดได้เลยนะมุดมุดซ้ายมุดขวาถ้าเป็น เอช วัน คือมันมันจะรู้สึกว่าแบบ มันใหญ่ๆ โยกก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อันนี้ติดอะไรอยู่
เดี๋ยวยกท้ายขึ้นนิดนึงครับ มันเตี้ยไปนิดนึงโช้คมันยังมียันนิดนึงเดี๋ยวเราแก้การตรงนี้ก็ก็ส่งรถได้เลย ก็เรียบร้อยแล้วคันนี้ก็โหลดนิ้วหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่ง เจ้าของเขาเน้นย้ำเลยว่าเขาขอแบบ นั่งนั่งสบายเขาจะมีคนขับรถ
อืม
ก็ ที่บ้านเขาก็จะมีพวกเอาผ่านอะไรเงี้ยเขาอยากให้มันใกล้เคียงกัน เจ้าของเขาชอบรถรูปทรงมันมันล้ำดี ก็เลยอยากให้ feel ออกมาเป็น แนวรถผู้บริหารนั่งนั่งสบายไปตีกอล์ฟอะไรเงี้ยก็ตรงโจทย์คิดว่าตรงโจทย์แน่นอนไม่ตึงตังครับ
คืนนี้เราก็จะจัดค่านี้ให้กับทุกคันที่มาใช่ไหมหรือว่า
แล้วแต่บางบางคันก็เป็นรถแต่งก็มีก็เราถ้าเป็นรถแต่งเราอาจจะจัดตรง กว่านี้นิดนึงแล้วก็ปรับให้มันหนืดกว่านี้นิดนึงแต่อันนี้คือเขาย้ำมาว่าเขาอยากได้สบายๆก็จะเป็นประมาณนี้
เนี่ยแต่คันนี้กับคันแรกที่ทำไปวันก่อน
คันนี้นิ่มกว่าคันนี้นิ่มกว่า
ตอนนั้นแล้วก็
แต่ถือว่าโดยรวมตอนนี้ก็ รู้จุดแล้วว่าว่าต้องไปทางไหน คือบางทีมันอาจจะต้องต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงในการติดตั้ง ตอนนี้ก็ถือว่า ขับดีเลยครับขับดี แนะนำแนะนำคนที่ใช้ STARIA รุ่นนี้สำหรับใครที่ใช้รถ Hyundai STARIA อยู่นะครับ Profender FITZ ก็เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ ชอบแนวปรับแต่ง อ่าแนวอัปเกรดรถคือ ได้รถที่มีประสิทธิภาพที่สูงกว่าเดิมขับสนุกกว่าเดิมและขับสบายกว่าเดิมมาที่ร้าน TYREWORKS เอกชัยบางบอนได้เลยนะครับ ยินดีดูแลและให้บริการครับขอบคุณครับ